จะต้องมีสุนหนาของท่านนาบีมุฮัมมัดสลุลล,ลัลวะลาฮวะซัลลัมแต่วันนี้เราย่อลงมาว่าสิ่งที่เป็นสุนหน้าที่ท่านนาบีบรอฮีมัยฮิสสลมได้ปฏิบัติได้กระทำเนี่ยสีประการที่ถือว่าเป็นสุนหน้าอมซุนฟิลรัือว่าคอมซุนฟิลบดันห้าประการนั้นอยู่ที่ศีรษะห้าประการนั้นอยู่ในเรือนร่างเราทั้งหมดวันนี้เรามาฟังกันนั่นพี่น้องครับมาทบทวนกัน เราอาจจะได้ยินได้ฟังวิทยากรอาจารย์ที่บรรยายให้ความรู้เราก็อาจจะตรงกับสิ่งที่เรารู้บ้างอาจจะเพิ่มเติมในสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็ถือว่าทำดุลินแลเราเรียนหนังสือเราเพิ่มความรู้ได้กับความรู้ที่มาจากทีวีก็เนี่ยคือสิ่งต่างๆก็จะเป็นผล,ลบุญกลับไปหาคนที่เริ่มก็คือประธานมูลนิธินั่นคือการทําทานนั่นคือการทําสดอกก็นั่นคือการสร้างความรู้ที่มันเป็นผล,ลบุญที่ต่อเนื่อง เราก็ต้องทําแบบนั้นวันนี้เราได้ยินได้ฟังไปแล้วท่านพี่น้องครับท่านก็ไปบอกต่ออีกคนหนึ่งได้ยินจากเราก็ไปบอกต่อคนหนึ่งไปบอกสิบคนสิบคนไปบอกคนละสิบก็เป็นร้อยคนความดีผลบุญท้าเข้าปฏิบตัติมันจะกลับมาหาเราทั้งหมดสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้ท่านพี่น้องครับที่บอกว่าห้าประการที่อยู่ในศีรษะประการแรกเลยท่านพี่น้องที่เป็นสุนนะนะอสิวาการแปลงฟันการแปลงฟันเราอาจจะบอกว่าทําไมเป็นสุนนะ การแปรงฟันนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรครับจะทําให้ปากของเรานั้นสะอาดและการแปรงฟันสมัยก่อนไม่ได้มียาสีฟันแบบปัจจุบันการแปรงฟันก็ไม่ได้มีแปรงสีฟันเหมือนปัจจุบันเขาใช้ไม้อารอกบางพนบ้านเราจะเรียกไม้สุยีไม้สุยีมันก็คือไม้ทําความสะอาดไม้อารอกก็คือเป็นไม้ชนิดหนึ่งท่านพี่น้องจะไปนครมาเกะหรือคนที่ไปออกไปปากีไปอินเดียก็จะเป็นไม้ประมาณอันขนาดนี้แล้วเขาก็จะยาวประมาณขนาดนี้ท่านพี่น้องครับ ล้วพูดถึงการแปลงฟันแล้วก็ขอพูดนิดนึงว่าไม้เนี่ยท่านพี่น้องครับเขาก็จะเหมือนคล้ายๆปาดข้อตรงนี้แล้วทําเป็นคุยๆตรงนี้แต่ก,กฎกติกาของการแปลงฟันก็หมายความว่าไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆนั่งคุยกับคนอื่นแล้วก็นั่งเอาไม้ขึ้นมาแปลงเล่นเหมือนคล้ายๆว่ากัดไปด้วยกินไปด้วยไม่ใช่การแปลงฟันก็คือก่อนจะอา่านอัลก,กุรอานก่อนจะละหมาดหลังจากรับประทานอาหารหลังจากตื่นนอนนะั่นเขาเรียวกว่าการแปลงฟัน ่านจะใช้ยาสีฟันไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านจะสะดวกแต่ถ้าหากว่าท่านบอกว่าท่านมีไม้อารอักที่บอกว่าเป็นสุนนะด้วยแล้วก็ท่านนั่งกัดคุยกับคนอื่นท่านก็นั่งคาบไว้อันนั้นไม่ใช่สุนนะการแปรงฟันอะไรสุนนะแต่การกระทําที่เรียกว่าเอาไม้มานั่งถูแล้วก็เวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยอันนั้นไม่ใช่สุนนะเรายกตัวอย่างง่ายๆท่านท่านพี่น้องนะขอนอนุญ,ญาตออกไปนอกเรื่องนิดนึงก็คือว่าคนที่ไปทําฮัทเวลาใส่ชุดเอารามปุ๊บเนี่ย เราก็ได้ยินได้ฟังตอนเรียนก็คือว่าต้องอะไรครับเปิดไหล่ขวาแต่เวลาไปเรียนจริงๆแล้วเขาสอนว่าไหล่ขวานั้นเปิดเวลาที่เราจะลงลานตวาัวว่าเพื่อที่จะตะวัวว่าทำไมไตัวว่าก็คือเราเดินออกนอกมัสยิดฮารอมมะก,กาก็คือให้คุมไว้แล้วเวลาเราจะลงปุ๊บเหมือนก็จะปฏิบัติอิบารดก็จึงถอดแล้วก็อะไรครับเปิดไหล่ขวาเวลาสอนมันเราสอนกันไม่หมดเนี่ยมันก็จะเข้าใจว่าถ้าใส่ชุดขาวก็คือต้องเปิดไหล่ขวา อันนั้นไม่ใช่นะครับอันนี้คือคือที่บอกว่าผมขออนุญ,ญาตนําตัวผมเองนี่แหละเป็นตัวอย่างเป็นตุกตตากับท่านพี่น้องว่าเวลาเราไม่เข้าใจอะไรก็ตามเราถามก็เหมือนกันแกงการแปลงฟันเวลาเราได้ยินบอกว่าต้องใช้ไม้อะอกนั่งอยู่เฉยๆก็นั่งถูเล่นอยู่<ม>คนเยอะๆก็ยังถูฟันเล่นเวลามีคนเยอะๆท่านพี่น้องครับจะมานั่งหักนิ้วเล่น<ม>จะมานั่งดึงนิ้วอะไรต่างๆเขายังไม่ทําเลย<ม>หรือบางคนเวลาสมมุติมีปากกาวเวลานั่งฟังคนอื่น หรือว่าเวลาอยู่กับคนอื่นก็นั่งกดปากกาแแ้แกะเล่นเนี่ยมันก็จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรไม่ถูกต้องอีกเช่นเดียวกันดังนั้นมาเป็นเช่นนี้นยท่านพี่น้องครับการแปลงฟันเขาแปลงกันอย่างไรถ้าโรงเรียนอนุบาลเดี๋ยวนี้สอนลูกหลานเราคือท่านพี่น้องครับค้านกสุดหน้าขัดกสุดหน้าหมดแล้วแปลงฟันเริ่มอย่างนี้เลยใช่ไหมครับลูกหลานเราเนะี่ยสุนหน้าคือต้องเริ่มจากข้างขวาก่อนแม่ก็ตั้งการแปลงฟันก็คือเริ่มข้างขวาก่อนเวลาแปลงแล้วถามว่าเราต้องเหนียดไหม ถ้าท่านตื่นเช้ามาหยิบแปรงสีฟันหยิบยาสีฟันแล้วก็ไปแปรงเข้าองน้ำแปรงแล้วท่านพี่น้องครับก็ได้แปรงสีฟันแต่ถ้าหากว่าท่านเดินไปแล้วท่านก่อนึกว่าตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ยเราจะแปรงฟันเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปทํางานเราจะไปสอนหนังสือเราจะไปเรียนหนังสือเราจะละหมาดก,ก่อนจะเป็นประการแรกเรากําลังจะสนทนาพูดคุยกับอัลลอฮ์เราจะสุโกตขอบคุณอัลลอฮ์เราจะเข้าไปในสภาพที่ปากของเรามีกลิ่นดือเราจึงมายืนแปรงฟันนั่นแหละเขาเรียวกว่าเราตั้งใจแล้วทําไมต้องแปรงฟัน บางคนไปถามว่าทำไมต้องแปลงฟันถูกย้อนถามกลับมาว่าอะไรมาถามทำไมต้องแปลงฟันแปลงฟันก็เพื่อความสะอาดแต่ที่ถ้าเราพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเราเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั้นการแปลงฟันนั่นพี่น้องครับแปลงที่ฟันก่อนขวาแล้วก็ไปข้างซ้ายกลับมาหลังจากนั้นก็คืออะไรครับแปลงที่ที่เหงือกเบาๆแล้วก็แปลงที่อะไรครับที่ลิ้นด้วยนั่นคือการแปลงฟันถามว่าทุกครั้งที่เราแปลงกันแบบนั้นหรือเปล่า เราโมแต่ไปสัรหาว่าต้องแปลงยี่ห้อนั้นต้องแปลงมีมนตรงนั้นโคโน้งตรงนั้นต้องตรงกลางสูงเพื่อที่จะเข้าถึงซอกตรงปลายต้องเรียวอะไรอย่างเงี้ยเราไปคิดกันตรงนั้นแต่เราไม่ดูส่วนหน้าว่าของการแปลงฟันทําอย่างไรก็ขอฝากไว้เพียงแต่ว่าประการที่หนึ่งนะท่านพี่น้องครับที่บนศีรษะประการที่สองก็คือว่าการที่เราใช้น้ําบ้วนปากเวลาเราใช้น้ําบ้วนปากในไม่ว่าจะเป็นในของการอําน้าละหมาดเห็นหว่าเวลาเราน้าบ้วนปากท่านพี่น้องครับเราจะบ้วนกันยังไง ผมมันคู่กันนะสองข้อเลยเอาน้ําบ้วนปากกับสั่งน้ําออกจมกูกเราจะเอามือทําอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วก็นิ้วไปอยู่ที่จมกูกอย่างเงี้ยท่านพี่น้องครับแต่เสร็จแล้วนะ้นําไม่ได้เข้าจมกูกเราเพียงแต่เอาน้ำเนี่ยเข้าไปที่ปากแล้วก็ไปบีบจมูกไว้แล้วก็สั่งน้ําบางคนทําอย่างนงี้นะท่านพี่น้องแนตะ่คนที่ทําถูกก็ทำดุนแรงไปท่านต้องเอาน้ําใส่อะไรใส่ปากก่อนแล้วก็อ้วปากล้วัลังจากนั้นก็อะไรครับเอาน้ำเนี่ยใส่จมกูกแล้วก็อะไรสั่งสิ่งที่มันค้างอยู่ในจมูกเนี่ย นั่นก็คือมัดมอโกับอิสตินชาดแต่บ้านเราจะเห็นก็คือบางคนก็ทําถูกบ้างบางคนก็ไม่ถูกบ้างอันนี้สามแล้วนะท่านพี่น้องนะในเรื่องของการทําความสะอาดประการที่สี่ก็คือว่ากอสชาดิปีดหนวดหรือตัดหนวดฉะนั้นขีซอลุนฟิตเลสสิ่งที่เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นมาก็าคู่กับตัวมนุษย์เนี่ยที่พงคราฟสุภานุวาตาลาเจ้าได้ให้มาเนี่ยท่านพี่น้องครับ ประการที่หนึ่งหมุกี้ได้กล่าวไปแล้วว่าการแปลงฟันประการที่สองก็ในเรื่องของการไรครับการบ้วนปากแล้วประการที่สามก็คือการไรการสูดน้ําแล้วก็สั่งออกจากจมูกประการที่สี่ในเรื่องของการขีบหนวดเราจะเห็นบางคนมีคําถามว่าตกลงหนวดกับเขาเนี่ยต้องทําอย่างไรท่านพี่น้องนี่ไม่ใช่แบบอย่างที่ถูกต้องนะบางคนบอกเขาที่ถูกต้องจะต้องมันมีคําว่าเอะฟ้ฟะกับเอะฟ้ฟะ เขาที่เป็นสุนหน้าที่ถูกต้องเลยคือท่านพี่น้องท่านจะต้องปล่อยไว้ไม่มีการตัดไม่มีการเดึงสักเส้นเดียวนั่นคือปล่อยยาวเลยดังนั้นเมื่อเราปล่อยยาวเลยนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแต่ท่านนวดทํำยังไงที่เป็นซุนหนะนวดนั่นท่านพี่น้องนั่นหมายความว่าคํานี้คือกอสซาริฟหมายความว่าตัดกอสก็คือตัดไม่ได้หมายความว่าโกนนะฉะนั้นเขาเนี่ยไม่ตัดและไม่ให้โกน แต่ท่าโนโหนดเนี่ยก็คือไม่ใช่โกนเขาให้ตัดภาษาบ้านเราก็คือขีบให้มันสั้นเมื่อมันยาวก็หมายความว่าท่านพี่น้องดูอย่างนี้นะประเทศหรือกลุ่มชนที่จะไว้ตหนดไม่ไว้เข่าเนี่ยส่วนมากจะเป็นยุโรปแล้วก็จะเป็นที่ยอมรับววาทวาว้หนวดนะรับได้ไว้เขารับไม่ได้แต่คนที่ไว้แต่เข่าไม่ไว้หนวดเนี่ยท่านพี่น้องดูแถบคนที่เป็นคนาตาชั้นเดียว เขาจะไว้เขาแต่ไม่ไว้หนวดอิสลามทําอะไรก็ตามต้องต่างจากคนอื่นต่างนั่นหมายความว่าอยู่บนพื้นฐานและบนหลักการนะก็หมายความว่าอิสลามปล่อยเขาแต่ไว้หนวดแต่ให้ตัดแล้วถามอะไรก็บางคนไว้เขาแล้วโกนหนวดละ่ะท่านพี่น้องซุนนะแบบอย่างก็คือท่านพี่น้องไปดูในหนังสือฟัตฮุนบารีของฮะดีสของอิหมามบุคอารีสอซอฮีบ oh ุคอารี มีการอธิบายไว้ชัดเลยว่าอี่ยฟ้ากับอี่ฟ้าเนี่ยตัวไหนปล่อยตัวไหนตัดฉะนั้นเขาไม่มีการตัดกขออนุญาตท่านพี่น้องว่าพูดอาจจะค้านกับสิ่งที่ทาก็คือว่าเ,เมื่อก่อนเคยไว้แล้วท่านอาจจะบอกว่าดีไม่ดีนั่นอยู่ที่อัลลอดสุบานุวาตาอละจะอัลลอดสร้างมาเราต้องยอมรับเคยไว้ยาวถึงขนาดนี้แล้วท่านพี่น้องครับแต่เสร็จแล้วมันก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเรา เป็นปรเรื่องส่วนตัวก็แล้วกันนะท่านพี่น้องนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องหนวดเนี่ยเราจะเห็นว่าบางคนไว้เขายาวแต่โกนหนวดออกส่วนหน้าจริงๆท่านพี่น้องถ้าบางคนบอกถ้าไปดูเรื่องหนวดนะมันก็จะมีมัดสับอีกอิหมามอบ,บูฮันนีฝ้ายสาิหมมามาบ,บูฮันิฟฝ้าบอกโกนออกฉะนั้นท่านดูได้เลยว่าถ้าเป็นแถบปากีสถานบางกาลาพมา่าจะโกนหนวดออกแต่ถ้าท่านพี่น้องที่มีจันทร์ดาวเตียมท่านพี่น้องลองดูรายการทีวีดิ กลุ่มประเทศอาหรับไม่มีการหนวดออกแค่นี้เราก็อาจจะบอกว่าขัดแย้งกันแล้วฉะนั้นถ้าท่านพี่น้องดูแล้วก็ลองพิจารณาที่บอกว่าเป็นซุนนะเนี่ยเข้าว่ายาวดูอาหรับเป็นแบบอย่างหนวดเนี่ยเขาจะตัดเล็มเมื่อคืออะไรครับเมื่อรู้สึกว่าถ้าดื่มนมแล้วมันมีสีขาวเปื้อนหรือติดนั่นแหละเรียกว่าอะไรหนวดหรือที่เรียกว่าหนวดของเราเนี่ยมันยาวแล้วก็คืออะไรต้องขีบและตัดออกนี่คือสิ่งที่บอกว่า เราเราอาจจะอยู่ใกล้ตัวหรือใกล้ตัวจนกระทั่งอะไรนะบางคนต้องมาถามทําไมต้องไว้หนวดทำไมต้องไว้เขาเดแล้วประการถัดมาก็คืออะไรครับวัดฮัทก็คือการโกนศีรษะเวลาที่ไปทําอะไรครับไปทําฮัทก็ยังมีการโกนศีรษะอยู่ดังนั้นนี่คือสิ่งที่บอกว่าเมื่อเราเข้าใจสิ่งที่เป็นสุนนะสิ่งที่เป็นแบบอย่างนะท่านพี่น้องครับ เรื่องเล็กๆ,ๆน้อยๆที่เป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจําวันกับการปฏิบัติประจําวันแต่ถ้ามันไม่สอดคล้องไม่ตรงกับสุนนะเนี่ยมันก็จะเสียประโยชน์เปล่าดังนั้นเมื่อชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮฺฮานุอฺตาลาเจ้าแล้วเรามีแบบอย่างแล้วเรามีทีวีมุสลิมแล้วเรามีผู้รู้เวลาท่านสงสัยอะไรท่านก็โทรไปถามท่านหาเบอร์โทรศัพท์สืบถามเบอร์โทรศัพท์แล้วท่านก็ถามเนี่ย ถ้าเราทําได้เช่นนั้นชีวิตของเราก็จะอยู่ในกรอบชีวิตของเราก็จะอยู่บนหลักคําสอนแล้วก็เมื่อการกระทําของเราก็จะเป็นการกระทําที่มีการรับรองแล้วเมื่อมีการรับรองแล้วมันก็คือสิ่งที่เขาได้รับรองบนสิ่งที่ถูกต้องเราก็จะเป็นบุคคลที่อยู่บนพื้นฐานและสุนนาย่างแท้จริงก็ข,ขอดาวต่อรอดสุบานุวตาลเจ้าให้ความรู้ที่ท่านพี่น้องรู้และผมได้รู้เนี่ย แนะนำไปใช้แล้วไปปฏิบัติได้เถิดาะลลอฮฺอาลัยซัยดินามุฮัมมัดุอาลาอัลีวะซับิวะัลฮัมดุลิลลาฮิร์บิลอัลามีฺ ินอมุฮั็อวสามรักความเตมัตาิดายะหอฟกอัลลอฮุบฮานวตาลาเจ้าจงมีแด่พี่น้องผู้มีอมานต่อลอละวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับท่านพี่น้องครับในการเกิดมาของเราที่พระอัลลอฮุบฮานุวตาลาเจ้าได้ให้ความ โปรดปานได้ให้เนี่ยมัดเนี่ยในตัวเราเนี่ยท่านพี่น้องเราเคยนึกเราเคยขอบคุณชูกดตอัลลอฮฺสุบานุวาตาลาเจ้ากันหรือเปล่าต่างเส่ศีษะของเราเนี่ยจนกระทั่งถึงปลายเท้าเนี่ยถ้าเรานั่งดูสิ่งที่อาจจะบอกว่ายิ่งตัดเท่าไหร่มันก็ไม่หมดผมของเราเนี่ยตัดแล้วมันก็ออกมาอีกเล็บของเราเนี่ยมันเหมือนกระดูกทุกอย่างเป็นกระดูกเป็นหนังแต่ตรงเนี้ยมันเป็นปลายที่เรียกว่าปลายของเรือนร่างเราแล้วเนี่ย ทั้งมือทั้งเท้าแต่มันมีออกมาเป็นเล็บตัดเท่าไหร่ก็ไม่มีคำว่าหมดผมเนี่ยตัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดมันก็จึงเป็นเรื่องที่บอกว่าเราในฐานะที่เป็นผู้ที่มีความหยงเกรงเราในฐานะที่เป็นผู้ที่มีความศรัทธาเราจะทําอย่างไรกับสิ่งเหล่านี้เราจะตัดอย่างไรใช้วันอะไรเวลาไหนพอเราจะได้ยินเสมอสมัยก่อน ปู่ย่าตายายเราสอนกันมาก็คือว่าอย่าตัดเล็บตอนกลางคืนนะอย่ากวาดบ้านตอนกลางคืนนะเราก็เชื่อเพราะผู้ใหญ่เขาสอนแต่เวลาเรามาเรียนเราก็บอกว่าทําไมห้ามบางคนก็รุนแรงไปก็บอกว่าไม่มีหรอกห้ามตัดเล็บกลางคืนห้ามกวาดบ้านกลางคืนท่านพี่น้องเวลาถ้าเราแบ่งแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งใจกันนะคนสมัยก่อนเรไม่มีไฟยังใช้ตะเกียงอยู่ ที่เขาสอนลูกหลานว่าห้ามอะไรครับห้ามกวาดบ้านกลางคืนห,ห้ามตัดเล็บกลางคืนก็หมายความว่าแสง่มันไม่พอเพียงเหมือนกับที่ผมนั่งอยู่นี่เสร็จแ,แล้วเวลากวาดอาจจะมีเศษเงินหรืออะไรอยู่เนี่ยมันก็จะพาปัดแล้วก็ไปไปเขาก็จึงบอกว่ากวาดบ้านกลางคืนมันจะทําให้จนหรือมันก็ตัดเล็บกลางคืนมันจะทําให้จนแต่สมัยก่อนไม่มีการไกตัดเล็บมันใช้มีด ถ้เห็นคนสมัยรุ่นอะายุสักเจ็ดสิบแปดสิบเขาตัดเล็บเนี่ยเขาใช้มีดเหมือนมีดโกนแล้วเขาก็นั่งตัดของเขาถ้ามันมองไม่เห็นนะถ้ามันปาดเนื้อไปนะถามว่าเราต้องไปหาหมอไปหายามาใส่เนี่ยมันก็ทําให้จนไหมละ่ะอันนี้ผมคิดองคผมอย่างนี้นะท่านพี่น้องนยะมันก็จะเป็นการแบ่งปันกันว่าเราไม่ว่าเขาพิดแล้วเราก็ไม่อะไรไม่ตัดสินว่าเขาพิดแล้วเราก็ไม่ได้บอกเราถูกเราก็บอกว่าเรามาดูหลักการกันดีกว่าไหมว่าเราจะทํากันอย่างไร ฉะนั้นสุนนะี์ที่เป็นแบบอย่างมาจากตั้งแต่สมัยนบีบรอฮิมาราฮิสลามมาถึงท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลวะเลย์อัลสลัมและจนกระทั่งมาถึงพวกเราทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดมาเป็นขนที่อยู่คู่กับตัวเรานะสิ่งหนึ่งก็คือท่านพี่น้องครับใต้รักแร้ของเราเนี่ยมันมีขนอยู่ <improvements. S 1> ผู้หญิงบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบหน้าอับอายถามว่าท่านพี่น้องครับ ศีรษะของเราเนี่ยที่เป็นมุสลิมาเป็นมุฮินาเนี่ยเขายังไม่ให้ผู้ชายที่เป็นคนที่แต่งงานกับเราได้มองเห็นแล้วท่านจะไปเครียดอะไรกับสิ่งที่อยู่ใต้นี้บางคนไปห่วงกับเรื่องผมที่อยู่ที่ศีรษะเนี่ยจะต้องทรงนั่นจะต้องทรงนี้ความสวยความงามท่านพี่น้องไว้กับสามีเท่านั้นเวลาท่านแต่งงานไปได้เป็นของสามีเท่านั้นแต่เสร็จแล้วเนี่ยของคนอื่นท่านพี่น้องไม่ต้องให้เขาเห็นเลยฉะนั่นสิ่งตรงนี้ ถามว่าเราจะทําอย่างไรให้มันอยู่ด้วยกันด้วยกับอยู่บนพื้นฐานของหลักการของการศรัทธาคนแรกแรกนะท่านพี่น้องครับซุนหน้าก็หมายความว่าเขาให้ดึงใช้ภาษาอับราฮัมบนนัทฟุลดิฟตี้ก็คือดึงคนสมัยก่อนนะผมยังนอนจําภาพได้นั่งจําภาพได้เพราะว่าสมัยก่อนก็คือจะเห็นจากสิ่งที่เป็นการการะทาของของย่อตละลยธรรมสมัยก่อนจะมีขี้ใต้ด้วยซ้ำไปท่านพี่น้องครับ ม่งั้นก็นมีแหนบเสร็จแ้วเขาก็เอาทั้งขี้ตายและแหนบไปแตะแล้วก็อะไรขอโทษนะท่านพีบินองนะแล้วเขาก็ดึงถามว่าทําไมภาษาอาหรับมันคาว่ากอสก็คือตัดถ้าหั่นก็แปลว่าโกนแต่คาว่านัดแปลว่าอะไรดึงท่านบิ่น้องถ้าดูตัวภาษาอาหรับแลนะ้วมันเป็นความลึกซึ่งมันเป็นความละเอียดอ่อนที่ท่านนาบีมหฮมัมมัดสลุลล,ลัลวะเลยวะซัลลัมสอนกับเราแต่ทุกวันนี้มันง่ายท่านบิ่น้องไปซื้อมีดโกนมาจะยยอะอะไรก็าะเอ่ย ไปซื้อที่ก้นนวดมาเสร็จแล้วลากพืชสองพืชเองท่านพี่น้องครับหมดแล้วแต่ท่านหารู้ไหมว่ามันจะทําให้ขนที่เกิดขึ้นมาใหม่นะทั้งแตกและทั้งแข็งนี่คือที่บอกฮิกมากที่ท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลัลฮวาลาอสันลำได้สร้างไว้และได้กระทาไว้ได้กับเราเนี่ยถ้าท่านดึงก็หมายความว่าสิ่งที่มันจะเกิดออกมาใหม่ที่อยู่ตรงที่เหงื่อมากที่สุดตรงเนี้ย มันก็จะนิ่มเมื่อมันนิ่มมันก็จะไม่ส่งกิ่ไม่ต้องใช้ลูกกิ้งไม่ต้องใช้อะไรเลยคนสมัยก่อนใช้เพียงสารสซม